โย่ละเฮ้ยเพื่อน
เวลาดูหนังนะหนังฝรั่งอาบน้ำที่ไรก็แช่อ่างแช่อ่างแปลกตรงไหนแปลกตรงไหน
ถูหลังไม่ถึงถูหลังไม่ถึงฉันก็คิดว่ากล้ามขึ้นกล้ามขึ้นแขนใหญ่แขนใหญ่ออกกำลังกายแล้วกล้ามขึ้นมันเลยถูไม่ถึงถูไม่ถึงแต่มันไม่ใช่ว่ะมันต้องยืดเส้นมันต้องยืดเส้นแต่ต่อให้ถูหลังถึงมันก็ไม่ค่อยสะอาดมันก็ไม่ค่อยสะอาดค่อยสะอาดมันก็เลยถือนึกถึงชาวกรีกชาวกรีกชาวโรมันใส่ใจและการอาบน้ำ
ไอ้ถูหลังให้หน่อยถูหลังให้หน่อยเด้ไม่ต้องเก็บสบู่
แรงงานไทยไปต่างประเทศที่ถูยันตีถูยันเท้านิ้วเท้าเล็บติงเล็บติง ปะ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 โอ้ชะน้องจะขย่งมาหาพี่หรือจะให้พี่ก้มลอยปากแป้งน้องจ้า โอ้ชะ
เตรียมตัวพบกับดีเจไข่ลอยน้ำ